สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเป็ดขี้สงสัยในรายการ 23 นาฬิกาครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงหนังสือนิยายเล่มแรกนะครับที่ผมอ่านจบนะครับก็คือ แมวนักพยากรณ์แห่งร้านกาแฟจันทร์เต็มดวงนะครับโดยปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านนิยายเท่าไหร่นะครับผมไม่ชอบการจินตนาการรู้สึกว่าถ้าจะอ่านอะไรที่เป็นในเรื่องเนี่ยผมก็จะอ่านการ์ตูนไปเลยดีกว่าอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า เริ่มอ่านนิยายเพราะว่าหลายๆคนแนะนำว่าการอ่านนิยายเนี่ยนิยายหลายๆเรื่องมันบ่งบอกถึงวัฒนธรรมในแต่ละประเทศด้วยมันจะมีเกร็ดความรู้อะไรเงี้ยผมก็เลย ลองเอานิยายเล่มนี้มาอ่านผมรู้สึกว่า สาระเนื้อหาในเล่มนี้น่าจะดีพอสมควร หนังสือเล่มนี้นะครับมันก็ จะเป็นเกี่ยวกับการที่มีร้าน คาเฟ่นะครับที่ เป็นคาเฟ่ของแมวคือเป็นแมวเป็นเจ้าของร้านนะครับเป็นเหมือนคาเฟ่พิเศษที่จะออกมาให้เจอในหลายๆที่แตกต่างกันโดยคนที่จะเข้าไปก็คือคนที่ถูกคาเฟ่นั้นรับเลือกแล้วคาเฟ่นี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้จักกับตัวเอง นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะเป็นหนังสือแนวจิตวิทยาเนี่ยแหละแต่พอเข้าไปอ่านนะครับการรู้จักตัวเองในที่นี้เนี่ยมันรู้จักตัวเองผ่านดาราศาสตร์หรือว่าโหราศาสตร์นะครับ มันไม่ได้ทำให้เราได้ feel โหราศาสตร์แบบ เรียกว่าไงอะโอเวอร์จนเกินไปหรือว่า มีความไม่น่าเชื่อถืออะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเป็นโหราศาสตร์ที่ เอามาประยุกต์แล้ว มันไม่ใช่การประยุกต์หรอกแต่เรียกว่าไงอ่ะมันไม่ได้โหราศาสตร์ชวนเชื่อมันเป็นโหราศาสตร์ที่เล่าเรื่องออกมาได้สนุกมากๆนะครับแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันไม่ได้กำลังชี้นำอนาคตให้กับเราแต่มันกำลังสะท้อนกระจก ให้กับเราก็คือสะท้อนให้เราเห็นภาพของตัวเองในกระจกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเป็นคนยังไงหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเป็นการเล่าเรื่องเหตุการณ์ของคน3คนนะครับ3เหตุการณ์ เหตุการณ์แรกเนี่ยคือของคนคนเดียวและอีก2เหตุการณ์เนี่ยก็จะเป็นของคนอย่าง2คนก็คือว่าเป็นเหมือนเพื่อนกันที่ หรือว่าคนรู้จักกันที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วหนังสือเล่มนี้พยายามโยงเรื่องราวของทุกคนเกี่ยวกับอดีตนะครับ โดยแต่ละคนเนี่ยก็คือรู้จักกันมาในวัยเด็กมากๆคือเคยมีประสบการณ์ร่วมกันในวัยเด็กแต่ว่าแต่จำอีกคนหนึ่งไม่ได้อาจจะแค่เคยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็กลายเป็นว่าโตมาก็เจอปัญหาเหมือนกันแต่ทุกคนที่เจอปัญหาเนี่ยก็จะได้เข้าไปในคาเฟ่แมวแห่งนี้นะครับแล้วก็ได้สะท้อนภาพของตัวเอง ซึ่ง มันก็มีเฉลยอยู่ในเล่มนะครับว่าทำไมทุกคนถึงต้องเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนแล้วจริงๆแล้วคนเหล่านี้ทำไมถึงได้ไปที่คาเฟ่แมวกันแน่ก็เฉลยอยู่ที่ตอนจบของหนังสือซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นตอนจบที่ smooth แล้วก็ลงได้ดีมากๆเหมือนเล่นสไลเดอร์เลยครับเหมือนเป็นการจบที่เป็นสไลเดอร์นุ่มๆแล้วพาคุณขึ้นจาก ลงมาจากจุดสูงสุดของหนังสือที่สนุกมากๆแล้วก็ไหลลงมาส่วนตัวหนังสือเล่มนี้ครับผมอย่างที่บอกครับผมเป็นคนไม่ชอบอ่านเนื้อเรื่องเนาะเพราะฉะนั้นตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะทำมาเหมือนชีวิตคนทั่วไปนะครับเนื้อเรื่องไม่ใช่แฟนตาซีหรรษาแต่ว่าเป็นปัญหาที่คนคนหนึ่งเจอเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมอ่านแล้วผมก็มีความเบื่อไปบ้างแต่ทุกครั้งที่อ่านช่วงเนื้อเรื่องเนี่ยจะพยายามอ่านให้จบครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มเนี้ย มันมีเนื้อเรื่องทั้งหมด3เนื้อเรื่องหลักๆผมอ่าน3เนื้อเรื่องโดยการกั้นใจอ่าน1เรื่องจบ นึกออกไหมครับก็คือผมแบ่งอ่านเป็น3ครั้งเพราะว่าสิ่งที่มันสนุกสำหรับผมจริงๆของหนังสือเล่มนี้คือ ตัวเข้าแก่นเมื่อคนทั้ง3คนเนี่ยเข้าไปคุยกับแมวในคาเฟ่แห่งจันร้านกาแฟแห่งจันทร์เต็มดวงเนี่ยนะครับ พอเข้าไปคุยแล้วเนี่ยตรงช่วงนั้นนะครับ มันจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เข้มข้นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามกั้นใจนะครับแล้วก็อ่านรวดเดียวไปให้จนถึงตรงนั้นแล้วมันก็จะจบอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ ก็ แต่ถ้าเป็นคนที่อ่านนิยายอยู่แล้วนะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้ผมเลยคอมเมนต์เลยคุณจะติดจนแบบแทบจะวันเดียวจบเลยนะครับ เนื้อเรื่องของที่ผมชอบที่สุดก็คือในเรื่องบทแรกเลยครับเป็นชีวิตของอาจารย์มิซึกิเซริคาวะนะครับโดยอาจารย์มิซึกิเซริคาวะเนี่ยเขาก็เคยเป็นครูในชั้นสอนอนุบาลเนี่ยนะครับเคยเป็นครูพิเศษในโรงเรียนประถม ไม่ใช่อนุบาลเป็นโรงเรียนประถมแล้วเขาเนี่ยต้องเลือกชีวิตระหว่างการเลือกจะเป็นครูหรือจะเป็นนักเขียนระหว่างนั้นเนี่ยเขารับจ็อบเป็นนักเขียนนะครับระหว่างเรียนครูแต่ว่าเขาเหมือนกับเขาชอบทางด้านงานเขียนมากกว่า จนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์แกก็เลือกมาเป็นนักเขียนเพราะได้รับรางวัลมากมายนะครับแล้วอาจารย์เนี่ยก็เป็นนักเขียนที่โด่งดังอยู่ช่วงหนึ่งในสไตล์การเขียนของแกแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆเนี่ย งานเขียนเริ่มโดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เริ่ม ตกยุคไปเรื่อยๆนะครับ คนที่ให้คำแนะนำแกก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยงานของอาจารย์มันดีมากแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังขาดหายอะไรไปหลังจากอาจารย์ไม่เขียนมานานแล้วอาจารย์แกก็ เหมือนกับไฟมันหายไปหรือเปล่าหรือมันไม่ร่วมสมัย ไม่รู้จะอธิบายยังไงว่างานของอาจารย์มันพลาดตรงไหนทั้งๆที่มันก็เป็นงานที่เหมือนจะดีมากๆนะครับ ทีนี้เนี่ยตัวอาจารย์แกเองเนี่ยเป็นคนที่รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่แล้วว่ารับไม่ได้แต่ว่ามันเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนโลกโซเชียลครับโดนลุมด่าอะไรเงี้ยแกรับไม่ไหวนะครับจน เลิกเขียนงานไปก็เลยไม่มีเงินใช้ต้องขายเฟอร์นิเจอร์ของบ้านที่แกรักมากๆเป็นคอนโดที่แกใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากอยู่ตรงนี้ทำงานตรงนี้ก็ขายทิ้งหมดแล้วก็มาเป็นนักเขียนเปลี่ยนนามปากกานะครับเป็นนักเขียนมือใหม่เป็นนักเขียนเขียนงานจากเมื่อก่อนที่เขียนงานละครเขียนงานระดับสเกลใหญ่ๆได้รับรางวัลอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาเป็นงานตอกต่อยงานง่ายๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลือกไปเช่าห้องเช่าถูกๆแทนเฟอร์นิเจอร์ดีๆที่ตัวเองเคยรักมากก็ขายทิ้งหมดนะครับแล้วก็เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ถูกๆกินข้าว แบบอาหารสำเร็จรูปอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ แกก็เหมือนพยายามรวบรวมความกล้าครั้งสุดท้ายที่เขียนหนังสือเขียนบทส่งให้กับ กอง ตีพิมพ์เนี่ยพิจารณาบทละครของแกนะครับหรือว่าบทนิยายของแกเนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่เป็นผลอยู่ดีทำให้แกเนี่ยเริ่มตัดสินใจกับตัวเองว่า ไม่อยากจะเขียนแล้วหมดกำลังใจนะครับในระหว่างที่แกกำลังจะเดิน ระหว่างที่แกกำลังจะเดินออกมาจากร้าน จากห้องประชุมห้องนั้นซึ่งในเนี้ยเขาไปประชุมกันที่ร้านกาแฟนะครับ ระหว่างที่แกกำลังจะเดินออกมาเนี่ยก็เจอกับคนสองคนครับที่เข้ามาทักทายแกคนนึงเนี่ยทักทายแบบว่าเป็นวัยรุ่นนะครับส่วนอีกคนนึงทักทายด้วยชุดสูทซึ่งเหมือนกับพ่อหรือว่าพี่น้องเนี่ยมาด้วยกันนะครับแกก็ไม่รู้ว่าเป็นใครชักชวนให้ไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับชื่อร้านกาแฟจันเต็มดวง ตอนแรกแกก็ไม่คิดจะไปนะครับแต่เหมือนกับว่าพอแกเดินออกมาจากร้านกาแฟแล้วเนี่ยคนสองคนนั้นก็ไม่อยู่แล้วนะครับแกไม่เห็นคนสองคนนั้นแล้วแต่เมื่อแกเดินออกมาแกก็เหมือนมีอะไรดลใจครับให้เดินไปตามที่คนสองคนนั้นบอก แล้วเมื่อเดินไปครับ แกก็ได้พบกับร้านกาแฟที่ ไม่ใช่คนที่มานั่งกินแต่เป็นกระต่ายมานั่งกินอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นกระต่ายที่พูดได้แล้วก็ได้เจอกับ master ของร้านที่เป็น แมวนะครับแล้วก็ได้พบว่าคนสองคนนั้นที่มาทักทายแกเนี่ยจริงๆก็เป็นแมวพนักงานของร้าน หนังสือเล่มนี้เนี่ยแมวทุกตัวก็คือดวงจันทร์ดวงดาวแต่ละดวงนะครับที่อยู่ในด้านของโหราศาสตร์ซึ่งแมวสองตัวที่แกเจอเนี่ยก็เป็นดวงดาวด้วยนะครับซึ่งคนที่ใส่ สูทแล้วก็ดูท่าทางขึงขังหรือว่าคนที่เหมือนเป็นพ่อของเด็กวัยรุ่นเนี่ยคนนั้นเนี่ยจริงๆก็คือดาวเสาร์ครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความเข้มงวดนะครับแล้วก็เป็นดาวที่เหมือนเป็นบททดสอบให้ใครหลายๆคนซึ่งหนึ่งในนั้นแกเองก็โดนทดสอบตัวเองเหมือนกันครับ ตัวของอาจารย์แกเนี่ยมักจะแต่งนิยายในสไตล์ของแกเสมอๆซึ่งมันล้าหลังไปตามยุคสมัยสิ่งหนึ่งที่แกไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะต้องแต่งไปทางไหนตรงนี้เป็นส่วนที่ผมชอบมากนะครับเขาเปรียบเทียบว่ายุคสมัยเก่าเนี่ยมันคือดาวของ มันคือกลุ่มดาราจักรดวงดาวนะครับ กลุ่มหนึ่ง ซึ่งพอยุคสมัยมันเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นการโคจรของดวงดาวที่จะต้องเจอกับกลุ่มดาวอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งในยุคปัจจุบันหรือยุคของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับกลุ่มดาวที่เราได้เจอเนี่ยก็คือกลุ่มดาวของคนแบกหม้อนะครับมันเป็นกลุ่มดาวที่เมื่อก่อนเนี่ยกลุ่มดาวดวงเก่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนที่อยู่มาเป็นพันๆปีเนี่ยมันคือกลุ่มดาวที่เราจะเชิดชูคนที่เรียนหนังสือเราจะเชิดชูคนที่มีอำนาจเชิดชูคนที่มีหน้ามีตาในสังคมแต่ว่าในยุคใหม่เนี่ยนะครับกลุ่มดาว กลุ่มนี้มันกล่าวถึงสังคมของอินเทอร์เน็ตโลกสังคมเนี่ยจะไม่ใช่การพบเจอกันอีกต่อไปแต่เราจะเจอกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วคนทุกคนเนี่ยจะให้เกียรติซึ่งกันและกันในด้านของรูปลักษณ์ภายนอก เมื่อเวลาผ่านไปเราจะไม่แคร์ว่าคนอื่นจะ อ้วนผอมดำขาวนะครับเราจะไม่มองรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเลยทุกคนจะ รู้สึกไม่แปลกใจที่คนอื่นจะมีรูปลักษณ์หน้าตาเป็นของตัวเองแต่ในความพัฒนาเหล่านี้มันกลับซ่อนมาด้วยปรัชญาครับกลายเป็นว่ากลุ่มดาวดวงใหม่ที่เป็นโลกยุคใหม่เนี่ยมันไม่ได้มีเพียงแค่ด้านของเทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ทุกคนเนี่ยใส่ใจกับปรัชญามากขึ้นทุกคนสนใจความหมายของชีวิตทุกคนสนใจจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าที่สุดในแบบที่ตัวเองต้องการนี่ก็เป็นยุคที่กำลังจะเข้ามาแล้วเขาบอกว่าในช่วง100 ปีหรือว่าในช่วงหลายสิบปีเนี่ย ที่ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ยุคนั้นเนี่ยนะครับมันจะต้องเกิดการปฏิวัติดวงดาวแห่งการปฏิวัติเนี่ยโคจรนะครับทำให้เกิดการปฏิวัติขึ้นพอเรามาพูด แนวดาราศาสตร์หรือว่าโหราศาสตร์ที่เรากล่าวถึงดวงดาวเนี่ยมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแต่เมื่อเรามามองในสังคมจริงๆหนังสือเล่มนี้นะครับแฝงไว้กับความจริงที่เหมือนกับพาเราเปลี่ยนไปยุคตามยุคสมัยซึ่งทำให้ผมชอบมากเพราะว่า มันทำให้เราเห็นภาพว่ายุคสมัยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าเด็กยุคใหม่หรือคนยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยจะไม่สนใจการใช้ชีวิตเลยตรงกันข้ามกันซะอีกเราจะเห็นว่าหนังสือปรัชญาหนังสือการใช้ชีวิตกลับขายดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหนังสือ How to ทุกวันนี้ไม่ใช่ How to ธรรมดาอีกต่อไปแต่จะต้องเป็น How to ที่แฝงปรัชญาเข้ามาแล้วจะสังเกตได้เลยครับการเขียน How to ในยุคนี้เนี่ยเปลี่ยนไปมากนะครับ การเขียน How to มันเมื่อก่อนเนี่ยมันจะบอกไปเลยว่าอะไรต้องทำยังไง step แบบไหนแต่ทุกวันนี้มันจะต้องมีเรื่องเล่ามีปรัชญาเข้ามาเกี่ยวข้องว่าคุณจะเอาไปใช้กับชีวิตคุณได้ยังไง แล้วในทุกๆคนที่เข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะอยู่ในช่วงไหนบ้างจะต้องมีช่วงแรกแย้มวัยหนุ่มวัยเด็กสาวช่วงมีความรักช่วงทำงาน เขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องใช้เวลาในแต่ละช่วงให้เต็มที่เพื่อไม่ทำให้ชีวิตหลังจากนั้นเนี่ยสูญเสียเวลาช่วงนั้นไป ตัวอย่างของอาจารย์เองเนี่ยนะครับอาจารย์เซริคาวะเนี่ยเขาก็เป็นสาวที่ถูกแฟนปฏิเสธนะครับในวันแต่งงานแฟนไม่ขอแต่งงานจนเลิกลากับแฟนทำให้ชีวิตของแกแย่ลงไปอีกนะครับ แมวนักพยากรณ์เนี่ยก็บอกกับแกว่าในช่วงที่มีความรักเนี่ยแกเอาแต่ใส่ใจเรื่องงานครับในช่วงที่แกควรจะมีความรักคือในช่วงที่18ปีถึง25ปีเนี่ย แกไม่มีความรักหนุ่มสาวเลยแกมีความรักหนุ่มสาวครั้งเดียวคือแฟนของแกคนนี้แล้วก็คบยาวมาถึง7ปี และตัวแกเองเนี่ยก็สนใจแต่งานนะครับทำให้เมื่อแกสูญเสียผู้ชายคนนี้ไปเนี่ยชีวิตในช่วง40ของแกที่เป็นชีวิตที่ควรจะต้องทำงานแล้วก็เริ่มมีครอบครัวลงหลักปักฐานเนี่ยแกก็จะสูญเสียตรงนั้นไปเพราะแกไม่มีประสบการณ์ด้านความรักตรงนี้เนี่ยพอเรามาลองมองย้อนกลับในวัยของตัวเองมันก็เหมือนเป็นคำพูดที่ว่า ในวัยเด็กเนี่ยเรียนให้เต็มที่แล้วก็เล่นให้เต็มที่นะครับ การที่คุณสูญเสียเวลาในช่วงวัยใดวัยหนึ่งไปเนี่ยมันทำให้วัยอื่นๆของคุณเนี่ยจะต้องกลับมาชดใช้เวลาในช่วงนี้ไปอันนี้เป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ บอกให้เรารู้นะครับซึ่งมันก็เหมือนเป็น work life balance นะครับว่าช่วงไหนคุณควรจะโฟกัส work ช่วงไหนคุณควรจะโฟกัสความสัมพันธ์กับเพื่อนความสัมพันธ์กับคนรักนะครับช่วงไหนคุณควรจะ ตามหาความรักเราจะสังเกตเห็นว่าบางคนเนี่ยอายุ40แต่ว่า พอเขาเลิกกับแฟนหรือเขาหย่าเนี่ยถึง แต่งงานไปแล้วแต่เขาหย่าเขารับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ดีมากๆนะครับ กับบางคนที่อายุ 40 เลิกกับแฟนยังไม่ได้แต่งงานแต่กลับรับมือกับสถานการณ์ตรงนั้นได้ไม่ดีเลยนั่นมันก็ต่างกันตรงที่ประสบการณ์ความรักของแต่ละคนเนี่ยมันมีค่อนข้างต่างกัน บางคนอายุ 40 แต่ว่าทำงานได้ดีมากเพราะทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เป็นช่วงหนึ่งของชีวิตว่าเราจะต้อง balance แต่ละช่วงยังไงตามสังคมที่เราได้เจอนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยกาแฟหลังจากพูดคุยกันเรื่องของพฤติกรรมของตัวเองที่ดวงดาวบอกแล้วเนี่ยร้านกาแฟก็จะทำการเสิร์ฟเมนูของหวานและก็เครื่องดื่มให้แต่ละคน โดยคนที่จะได้ดื่มกาแฟเนี่ยจะเป็นช่วงบั้นปลายนะครับในช่วง 50-60 ปี แต่ช่วงอายุ 40 เนี่ยเขายังให้ดื่มเป็นชาผสมนมนะครับ เพราะว่า ยังเป็นช่วงที่เรียกว่ายังไม่แก่ขนาดนั้น โดย คุณ master ของร้านหรือว่าแมวนักพยากรณ์เนี่ยเขาใช้คำว่ายังเป็นสาวอยู่เลยนะครับ ยังไม่จำเป็นจะต้องรับถึงรสขมของกาแฟ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก ซึ่งผมฟังเองแล้วก็รู้สึกอยากไปเอาชาขึ้นมาดื่มเลย เพราะมันรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เล่นกับจุดนี้ได้ดีนะครับ คือเครื่องดื่มแต่ละเครื่องดื่มเนี่ยมีความเข้มข้นยังไง รสชาติยังไง ควรอยู่กับคนแบบไหน ประสบการณ์แบบไหน นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีตัวไฮไลท์คือของหวานของร้านนะครับ ซึ่ง ร้านนี้จะไม่นำเสนอเครื่องดื่มหรือของหวานตามที่ลูกค้าออเดอร์ แต่ว่าจะให้ตามที่ร้านอยากจะให้ดื่มและทานเข้าไปนะครับ โดยแต่ละคนเนี่ยก็จะให้ของหวานต่างกันไป ของหวานของชิ้นหนึ่งของ บทที่ 3 เนี่ยนะครับ ซึ่ง ผมก็ชอบการเปรียบเปรยของเขามากนะครับ ก็คือ อะโฟกาโตไอศครีมดวงดาวนะครับ เป็นไอศครีมนะครับรสหวานหอมละมุนนะครับราดด้วยไซรัปกาแฟ ตรงนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบกับคนคนหนึ่งว่า คนคนนี้ ผมไม่ spoil เยอะแล้วกันให้ไปอ่านกันเองนะครับ ก็เหมือนกับเขามีช่วงเวลาการทำงานที่หนักหน่วงนะครับ แล้วก็เขาเนี่ยมีความรักแล้วก็ลุ่มหลงในความรักของเขามาก แต่ความรักนั้นเนี่ยเกิดจากความผิดพลาด แล้วก็ความผิดบางอย่างทำให้ความรักนั้นล้มเหลว การเสิร์ฟเมนูชนิดนี้ก็คือว่าความรักเนี่ยเขาให้เปรียบเสมือนกับ ตัวไอศครีมนะครับ ก็คือให้ลิ้มรสกับมันให้เต็มที่นะครับ มันเป็นความหวานหอมที่อยากให้คุณเนี่ยได้ลิ้มรส แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไซรัปกาแฟก็จะเติมความขมให้กับคุณครับ เป็นตัวคอยย้ำเตือนช่วงเวลาอันขมขื่นที่คุณเคยเผชิญกับความรักครั้งก่อนหรือเหตุการณ์ครั้งก่อนๆที่ทำให้คุณเนี่ยต้องขมขื่น คอยเตือนคุณว่าคุณอย่าทำผิดซ้ำสอง อย่า ลุ่มหลงไปกับเนื้อความหวานของความรักมากจนเกินไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมมันอาจจะไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียว แต่ว่ามันหมายถึงด้านอื่น เปรียบเทียบง่ายๆถ้าเราเป็นคนชอบใช้เงินนะครับ แล้ววันหนึ่งเราถังแตก เมนูเนี้ยมันก็เป็นเหมือนอะไรที่เน้นย้ำกับเราว่าความสุขความเพลิดเพลินในการซื้อของเนี่ยมันช่างมากมายเสียเหลือเกิน เราสามารถเพลิดเพลินไปกับตรงนั้นได้ เราอยากซื้อของที่เราอยากได้ เรามีสิทธิ์ที่จะใช้เงินของเราไปกับการท่องเที่ยว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็อย่าลืมว่าการที่เราไม่มีเงินเนี่ยมันเจ็บปวดยังไง เราควรจะวางแผนการลงทุนไหม หรือว่าเราควรจะ วางแผนการเก็บเงินไปด้วยในขณะที่เราท่องเที่ยว นี่ก็เป็น ช่วงไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของหนังสือนะครับ โดยสรุปส่วนตัวเนี่ยผมก็แบ่งหนังสือเล่มนี้ออกเป็นประมาณ3ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเนื้อเรื่องของแต่ละคนที่ตรงนี้เป็นเนื้อเรื่องของนิยายของหนังสือเล่มนี้นี่แหละว่าแต่ละคนประสบการณ์อะไรมาแล้วทำไมทุกคนถึงได้ไปเจอกับร้านกาแฟแห่งจันทร์เต็มดวงแล้วจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงตรงนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับส่วนที่2ก็คือตัวใจความของหนังสือที่จะสื่อไปด้านของโหราศาสตร์ตามที่ อาจารย์คนเขียนเนี่ยเขาอยากให้เป็นก็คือในเรื่องของเราเอาโหราศาสตร์เนี่ยอธิบายชีวิตประจำวันของเราการกระทำของเราความลำบากหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับตัวเราและในส่วนที่3ที่ผมชอบเนี่ยอันนี้ผมแบ่งของผมเองนะครับก็คือในส่วนการพรรณนาหรือว่าการพรรณนาเชิงเปรียบเทียบกับขนมอาหารกับรสชาติของเราเป็นส่วนที่เมื่อนำมาใส่ในหนังสือแล้วเนี่ย หนังสือเล่มนี้นอกจากจะเป็นทางด้านของนิยายเป็นทางด้านของโหราศาสตร์มันมีการเปรียบเทียบเชิงปรัชญาที่ลึกซึ้งแล้วก็สนุกมากๆนะครับเป็นเหมือนกับยุคสมัยใหม่ที่ตัวอาจารย์แกเนี่ยได้สรุปเอาไว้ในบทแรกก็คือยุคสมัยที่โลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยกระโดดไปเร็วมากโลกของ ยุคดิจิตอลไปเร็วมากแต่เราก็ยังคงไว้ซึ่งปรัชญาการใช้ชีวิตของเรานั่นเองถ้าใครที่ชอบหนังสือเล่มนี้ก็อย่าลืมไปหามาอ่านนะครับแล้วใครชอบหรือไม่ชอบยังไงเนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้ผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเอาไว้ให้ผมอ่านด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ